โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม ViewSan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ทุกคนดูนะครับว่าหน้าที่ของ Allain เนี่ยในโหมด Cov นะครับว่าเราควรจะเล่นกันยังไงนะครับ เพราะว่าในโหมด Cov เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ไปนะครับว่าการที่เราจะเล่นโหมด Cov เนี่ยคือเราต้องกดโซโล่เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถไปเล่นเป็นทีมไปกับเพื่อน3คน ไปกัน2คนหรือเป็นทีมได้นะครับ คือต้องกดโซโล่นะครับ มาดูกันนะครับว่าแนวทางเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูแนวทางนะครับ ผมมีกิจกรรมดีๆของ RoV มาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแจกฟรีฮีโร่ beta นะครับ ก็จะ แจกเป็นฮีโร่ตามนี้เลยนะครับ มีอิฟเน็ตสกัดมูลาดแล้วก็ฟินิกแล้วก็อิฟ แล้วก็เป็นของพ่อมดนะครับ หรือว่าอีกนิดนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่โกงมากเลยนะ ส่วนวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เข้าไปตรงไอ หน้าฟินิกนี่เลยนะครับ ตรงที่เขียนว่ากรอบฟรีนะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็น ภารกิจนะครับ ให้เราทำนะก็จะมี login 1 วัน เข้าร่วม 5v5 หรือจัดอันดับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกับเพื่อนนะครับ หรือเล่นกับเพื่อนนั่นเอง ก็จะ ได้รับนะครับตามนี้เลยเนาะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปก็เชิญรับชมได้เลยครับ ผม ViewSan ขอแนะนำร้านพ่อมดเคียวเพผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน ใครที่สนใจอยากเติมเกมคลิกเลยที่ www.klpaygame.com ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังรับเติม RoV ง่าย เพียงใช้แค่ Open ID ส่วนลดจะเต็มแถมมีโปรโมชั่นเคเบิลคอยสุดคุ้ม ฉลองครบ 100,000 ไลค์หน้าเพจพ่อมดแจกของมูลค่ามากกว่า 100,000 บาท แถมตอนชำระเงินก็เอาส่วนลดผมวิวไปใช้ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องเคเบิลเพย์เท่านั้นนะครับ
ใครที่อยากได้รหัส RoV skin rare rune ครบพร้อมลุย rank ราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาท มี ID ให้เลือกโคตรจะเยอะติดต่อไปได้ที่เพจแอดมินเทพ GTJ รับซื้อขายรหัส RoV เครดิตดี รีวิวแน่น รับประกันหลังการขาย 100%กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้โหมดนี้นะครับ หรือโหมด Cov เนี่ย มันเล่นได้แค่คนเดียวนะครับ มันไม่ได้ กดมากับเพื่อนอีก2คนนะครับ แบบจะกดกับตี้ประจำเรา5คนก็กดไม่ได้นะครับ ซึ่งโหมดนี้ต้องอาศัยความอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ว่าเราพอสู้ไหวไหม เพราะว่าบางทีเนี่ย มันแบบยังไงเขามาเติมเนี่ยทีมเราไม่บอกนะครับ แบบว่ามันจบ บนหรือจบล่างนะครับ บางทีเขาก็ไม่บอกกันครับ แต่ถ้าจะเอาตามที่ดีจริงๆนะครับ คือถ้าเราเห็นว่า ป่าของเขาจบไหนจบไหน เราก็ควรบอกก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ชนเลนไป กับชาลอตนะครับ ผมบอกเลยตั้งแต่ชาลอต ปรับสมดุลป่ะหรือว่าแก้ bug อะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมว่าตัวมันแบบโหดโหดขึ้นมากเลยนะ ตัวมันดูเกรียนมากเลยนะครับแบบมันไหลได้ยาวนะครับ ประมาณนั้นนะ จังหวะนี้ว่ายังไงเข้ามาแล้วผมต้องพยายามเลี้ยง stack ไว้นะครับโหแต่ เราจะแพ้เชิงชาลอตตรงที่เขาสไลด์2หนีนะครับ โอเคแต่นี่เหมือนเขาจะกล้าที่กับเราไปนิดนึงนะครับผมก็เลยเก็บเขาได้เนาะ ดีนะครับต้นเกมเราเก็บเขาได้นะครับเพราะว่าถ้าต้นเกมเราโดนเขาเก็บเนี่ย เราจะสู้กับเขานะครับยากนะเพราะว่าชาลอตเนี่ยเป็นตัวที่ถ้ามันเกิดแล้วนะครับมันจะน่ารำคาญนะครับมันจะแบบ ตีสไลด์หนีสไลด์หนีนะครับซึ่งมันน่ารำคาญมาก ตอนนี้ก็มังกรเกิดแล้วนะครับตอนนี้ผมเวล4เนาะผมก็จะเดินไป โซนมังกรช่วยเพื่อนนะครับ ว่าไงชาลอตผมแวะ เอา wave กลางนิดนึงนะครับจะได้รวยๆนะครับ โหแต่เหมือนอ้อยเราจะรีนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเปิดมังกรเลยนะครับ ว่าผมไม่เห็นป่าเขาอยู่เนาะ น่าจะตีได้แหละชาลอตตัวเดียวไม่น่าลาดได้นะครับ ผมก็ตีกับอีลินไป2คนนะครับเดี๋ยวผมค้ำให้อีลินตีไป โอเคได้มังกรมาแล้วแต่ผมน่าจะตายนะครับต้องแลกให้เพื่อนว่ะ เพื่อนน่าจะได้อยู่มั้ง โอเคครับสวยได้มาอยู่ ซิปน่าจะตายนะโอเคซิปตายเอรันดอร์อีกตัวได้ป่ะเพื่อน โอ้โห ไม่น่าได้นะครับเอรันดอร์น่าจะรอดอ๋อโอเคได้อยู่สวย สวยจัดช็อตนี้ ถือว่าคุ้มนะครับแลกผมตัวเดียวกับ3ตัวแล้วนะแถมเราได้ buff มังกรมาเล่นด้วยนะครับ ก็มาเคลียร์บนนะครับตามปกติ offlane นะครับ ว่าไงชาลอตอย่างนี้ถ้าชาลอตเขากล้าเล่นอย่างนี้ เราคิดเลยนะครับว่า เอลดอร์เขาอาจจะอยู่บนหรือเขาอาจจะตี dark นะครับโอเคครับพอตี dark ครับทุกคน เราน่าจะต้องปล่อยนะครับเราเข้าไปเราก็น่าจะตายนะครับ เราไม่มี punish นะครับคือเขามี punish อยู่แล้วเนาะแต่นี่เขาเลื่อนลงไงผมกดดีดพุ่งเข้าไปนะครับแล้วอีลินผมวิ่งมาน่าจะดักเงาให้ผมอยู่นะครับโอเคอีลินจัดการเลยอีลิน ผมสานต่อพลังให้เธอแล้วอ๋อ one for all ไปสวยเก็บเอรันดอร์ได้นะครับแต่เราไม่ได้ dark นะผมไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเอรันดอร์มันจะโดน dark ต้นเกมตีแบบแรงขนาดนั้นนะผมไม่คิดว่าเลือดมันจะเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับถ้ามันครึ่งหลอดอย่างนี้เราก็น่าจะได้นะครับผมก็เลยลองยัดเข้าไปนะครับ ทีมเราก็ ถ้าถามว่าเกมนี้มีฮีโร่ที่แบบติด meta ไหมก็น่าจะมีอ้อยกับอีลินนะครับ แล้วก็โอเมก้าอีกตัวหนึ่งเนาะเกมเราเกมนี้ ก็เลยเล่นง่ายอยู่นะครับ ชาลอต อันนี้คือเราต้องเล่นในก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น Vanguard เนาะ ถ้าเราปล่อย Vanguard มันตีเรานะครับ มันจะเล่นยากนะครับ มันก็จะเหมือนแบบมีคนช่วยสะกิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่แน่ๆคือ Vanguard เนี่ยเราควรจะเคลียร์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเทสู้กับตัวอื่นนะครับ ทุกคนเห็นปะว่าชาลอตอะตัวมันพิ้วแบบมันไหลอะไรได้ง่ายนะครับ เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะครับ ผมก็เลยแบบ ว่าตั้งแต่ตัวมันปรับมาเนี่ยตัวมันโกงขึ้นเยอะเลย อันนี้ผมก็สลับเลนนะครับ เพราะว่าป้อมล่างมันแตกแล้วนะครับ ผมก็เลยสลับลงมาอยู่เลนล่างนะครับ ซึ่งการสลับเลนเนี่ยตอนป้อมฝั่งตรงข้ามแตกมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แบบ เรามี position ในการเล่นเยอะขึ้น เราไม่ต้องกลัวป้อมมันจะตีเรานะครับ เพราะว่าเรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ โอ้โห ชาลอตเจอชาลอตเจ้าเดิมอีกแล้ว ทางที่ดีนะครับ เวลาเจอชาลอตนะครับ เราเล่น rune Dragon Claw น่าจะดีกว่าเล่น Stain นะครับ เพราะว่า Stain เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ามันบวกความเร็วโจมตีนะครับ ซึ่ง Allain เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งถ้า ความเร็วโจมตีแบบมันเยอะแค่ไหนนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีเนาะ แต่ชาลอตเนี่ย passive ของมันคือถ้าเวลามัน ปา skill โดนเรานะครับ มันจะลดความเร็วโจมตีนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเรา Stain มาเราโดนลดความเร็วโจมตีเราก็จะโดนลดนะครับ แต่ถ้าเรา rune Dragon Claw มาเนี่ย Dragon Claw นะครับมันบวกพลังโจมตีโดยตรงเลย มันก็อาจจะดีกว่านะครับ เวลาชนชาลอตเนาะ โอเคครับเลือดผม low เนาะก็น่าจะกลับก่อน ก็ทำหน้าที่เหมือน off ปกติอะครับ กลับแล้วก็มาเคลียร์เลนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราน่าจะเล่นได้นะครับ โอ้โห ชาลอต มาเอาสุดว่ะ อ้อยได้ปะหรือว่ารอดหน่อยก็ดีนะครับ โอ้โห สวย โอเมก้า โอเมก้าเก็บชาลอตมาได้ น่าจะได้ซิปปะโอเมก้าได้ปะเพื่อน ปัดหนึ่งทีเพื่อน โอ้โห ไม่ตายว่ะ ช่วยเอลอนดอร์ก่อน สวย ได้เอลอนดอร์นะครับ เทลตัวเดียว เดี๋ยวผมรอเทลแหลมนะครับ ถ้าเทลแหลมผมอาจจะพอเอาคาป้อมได้นะครับ นี่ครับ เก็บ stack นะครับ ลงมา skill หนึ่งเลย กดเดสโอเค เก็บมาได้ ผมไม่น่ารอดแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แลก carry ฝั่งตรงข้ามมานะครับทำให้ ทีมฝั่งมันไม่มีตัวมาช่วยตี object หรือโซนหรือกัน creep นะครับ อันนี้คือทีมเขาก็ไปออกันเลนบนนะครับ ผมก็จะทำ wave ล่างสูงๆเลยนะครับ เกมนี้นะครับผมบอกเลยการทำ wave เนี่ยเป็นอะไรที่ได้เปรียบมาก โอเคครับถึงเหมือนว่าพวกผมจะได้ dark นะแต่ทีมผมตายไปถึง2ตัวเลยนะครับ โอ้ซีฟอมคีบเลยผมล้วง carry นะครับเช้านี้โดดลงมาฟิกเกอร์ยังนี่เจอผมสตาร์เบอร์ตีมหายไปหมดเลย สวยจัด โอ้ยทูเลน slow ทูเลน slow หมอไม่ได้ฝากอ้อยด้วย อ้อยเจนอ้อยเจนถอยก่อนถอยก่อน อันนี้ผม กะจะพุ่งเข้าไปหาทูเลนนะครับแต่แขนผมสั้นไปนะครับ ทำไมไม่ buff Allain ให้แขนมันยาวกว่านี้วะทุกคน โอเคครับน่าจะกลางๆได้เนอะ ชิวๆนะครับ ทุกคนดูทุกคนดูผมกะจะหนึ่งงัดอ่ะแต่งัดไม่โดนนะแขนสั้นไปอ่ะน่าต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของอ้อยนะครับ เอาอีกโอ้โหเอาอีกเอาไม่ได้ จบแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ไม่ตายอะไรเกิดขึ้นเนาะ ไม่ได้มีการแลกอะไรเกิดขึ้น อันนี้ผมก็ ทีมผมเอา dark เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนผมก็จะสลับเลนไปเคลียร์เลนบนนะครับทำให้มังกรเนี่ยมันโดนเพื่อนเราโซนไว้นะครับ เพื่อนเราก็สามารถมาโยกเอามังกรได้แบบชิวๆนะครับนี่ก็จะเป็น trick ของผมในการเล่น Allain ใน Cov นะครับ เล่นง่ายๆคือก็หมั่นทำ wave หมั่นทำอะไรนะครับ ก็ขยันทำ wave นะครับ พูดง่ายๆนั่นแหละ อาจจะมี fight เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าฝั่งข้ามเขาเป็นชาร์ลอตนะครับมันเป็นตัวไหล fight ได้ดีนะครับ ผมใครสำหรับใครที่บอกว่าชาร์ลอตมันกากนะครับคิดผิดคิดใหม่นะครับตัวแม่งไหลได้โหดชิบหายเลยผมว่า damage มาแรงนะสำหรับชาร์ลอตนะครับ ทุกคนดูไอ้แค่มันไหลแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยผมบังให้ทอนไม่ทันไอ้เหี้ยทอนผมเจ็บ ผมโดนเข้าไปกลาง fight โอ้แต่ซีมันกิ้งออกว่ะอดเลยอย่างงี้ผมต้องเข้าไปสตาร์เบอร์ตีมแรกนะครับ เอรันดอร์ป่ะโอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ยเอรันดอร์เกือบตายทุกคนเห็นป่ะ ไอ้เหี้ยแต่ไม่เป็นไรนะเราพอได้เทียวอยู่นะครับ ยังพอไหวอยู่โอเค ผมก็ทำ wave ไป เรื่องของวัยรุ่น offlane ทำ wave นะครับชิวๆ เชื่อชาร์ลอตมันจะเอาผมว่ะ เจนชาร์ลอต เดี๋ยวครับตี dark ก่อนนะครับชาร์ลอตไม่น่าลาได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับทีมผมมี punish เอ้าแล้วเพื่อนผมไม่กด punish วะ ดีนะครับไม่โดนชาร์ลอตปา skill โง่ๆลาดนะครับ ไอ้เทลหลุดว่ะอย่างนี้ผมต้องล้วงเทลนะครับโอเมก้าเปิดตา slow ให้แล้วเทลเขารีบ flick เกินไปอย่างนี้ก็โดนผมปิดเลยนะครับ ซิปเอ้ยอย่างนี้ถอยดีกว่าชาร์ลอตมันตั้งกระบวนท่าจะฆ่าแล้วนะครับ ผมน่าจะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะพอจบได้นะผมก็เลยปล่อยกลางเนาะ แต่ซิปกิ้งเข้ามาโยนอย่างนี้ได้ป่ะเพื่อนโป้ง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทอนยิงทอนยิงสวย เนี่ยชาร์ลอตไม่ตายตัวมัน หนังหมาเกินนะทุกคนโอเคโดดเอรันดอร์ไปเชเอรันดอร์บ้าป่ะได้เอรันดอร์ป่ะ เยี่ยนิดเดียวเองเพื่อนไม่มีใครรับเลย เชี่ยเสียดายจัดว่ะ อุ้ยทอนอย่าตายนะ ชิบหายชาร์ลอตมันเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยชาร์ลอตมันเอาอีกแล้วมันไหลอีกแล้วทุกคน ตัวไม่อย่างเชี่ยเลยชาร์ลอต โอ้โหเหมือนทีมผมจะโดนลาดมังกรนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับอ้อยผมโหนเข้าไปเก็บเทลอนาถได้นะครับ ตามสูตรนะครับ ทำ wave ก่อนเอา wave ให้มันสูงๆครับตอนนี้เหลือแค่บาเล็กข้างนะครับเหลือแค่บาเล็กซ้ายกับบนครับ เหลือแค่ล่างกับบน ถ้า wave ดันเข้าไปสุดเราก็น่าจะจบได้นะครับโอเคครับเหมือนเลนกลางจะมี fight แล้วเราก็ได้มาด้วยเอรันดอร์วิ่งอย่างนี้ถ้าผมโดดสักตัวน่าจะตายนะครับนี่ครับเข้าไปโดดเอรันดอร์เลย ผมไม่กล้า stun ผีเสื้อเข้ามาปุ๊บผมกดเดทโอ้โหเหี้ยไม่ถึงเฮ้ยไม่เป็นไรตายเฉยโดนอะไรวะ น่าจะโดนผมแล้วแหละแต่ผมไม่รู้ว่าโดนอะไรนี่ครับสวย ได้ทุเรียนมาอย่างนี้ผมตีบ้านเลยครับรีบตีบ้าน ตีบ้านตีบ้านเว้ยดาวมาดาวมาไอ้เหี้ยชาโรสคุณเอาคุยอีกแล้วคนไทยกูตายแต่ไม่เป็นไรนะครับทอนมันยิงป้อมอยู่ ก็ชนะไปนะครับตานี้ เป็นการเล่นใน Cov ที่แบบ ก็ธรรมดานะครับสำหรับ เล่น Allain ในโหมดนี้เนาะก็ตัวก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ก็แต้มประมาณ 1,500 นะครับ ได้เหรียญเงินด้วยตานี้ก็ได้เหรียญกันแทบทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ